ข้าเจ้าประนอม ทาแปง ศิลปินแห่งชาติ สาขาทัศนศิลป์ ประณีตศิลป์ ศิลปะผ้าทอ ปี 2553 ข้าเจ้าทำผ้ามาตั้งแต่น้อยๆ แม่เป็นคนสอนเจ้า ผ้าตี๋นจกเมืองลองนี่นะเจ้า เปิ้นฮ้องเป็นผ้าของไทยโยนกตี้ดั้งเดิมอพยพมาจากเจียงแสน เป็นผ้าจกตี้แตกต่างจากตี้อื่นก็คือ เป็นจกตี้มีลายตี้วิจิตรพิสดาร ก็จะมีลายนก ลายหงส์ ลายตี้เป็นมงคลกับผู้สวมใส่และกับผู้ทอตวยเจ้า เจ้าตอผ้าตี๋นจกมาเรื่อยๆ อะเจ้า ที่นี่เมื่อปี 2522 สมเด็จฯพระพันปีหลวง ท่านได้เสด็จเมืองแป้แจกธงลูกเสือเจ้าบ้าน ข้าเจ้าก็มีใจอยากเอาผ้าที่ข้าเจ้าตอถวายท่าน พอข้าเจ้าได้ถวายท่าน ท่านก็ทรงส่งเสริมให้เจ้าเป็นคนสอนเจ้าบ้านทอ ให้เจ้าบ้านมีรายได้ มีงานทำ มีอาชีพเสริม ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ท่านทรงส่งเสริมหมู่เจ้าบ้านให้มีรายได้ มีงานทำ ให้เจ้าบ้านมีรายได้เสริม ข้าเจ้าก็เลยเปิดที่บ้านเป็นศูนย์การเรียนรู้ เพื่อให้คนที่สนใจ หรือผู้ที่อยากเฮียนฮู้มาเฮียนฮู้ในการทอผ้าตี๋นจกของไทยโยนกครบวงจรนะเจ้า ตั้งแต่ดอกฝ้ายจนถึงการย้อมสีจากธรรมชาติ และก็ตอเป็นลวดลายผ้าจกตี้วิจิตรพิสดาร ข้าเจ้าก็ตั้งใจที่จะถ่ายทอดความฮู้ที่ข้าเจ้ามีมา ให้กับผู้ที่สนใจ ผู้ที่อยากเฮียนฮู้ เพื่อจะได้ทดแทนคุณของแผ่นดิน ที่ท่านทรงส่งเสริมข้าเจ้าไว้ ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงประเดี๋ยวนี้นะเจ้า ในเดือนมหามงคลวันแม่แห่งชาตินะเจ้า เฮามาจ้วยกันนุ่งผ้าไทย ที่ท่านทรงส่งเสริมไว้กันนะเจ้า ให้ผ้าไทยอยู่คู่กับแผ่นดินไทยของเฮาตลอดไปนะเจ้า